ฉีกกฎการออกแบบบรรจุภัณฑ์ PACK TO THE FUTURE THAILAND Championship สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อสังคมที่ยั่งยืน กับการผนึกกำลัง หก หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษา ซูกิชิ แบรนด์ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีอันดับหนึ่งของไทย ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ เมืองนวัตกรรมอาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และมหาวิทยาลัยกรุงเทพ จัดงานแถลงข่าวการแข่งขันออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อสังคมที่ยั่งยืน ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด สานต่อพลัง นิสิตนักศึกษา สู่นิสิตนักศึกษามืออาชีพ ภายใต้การผนึกกำลังครั้งนี้ ทั้ง หก หน่วยงานมุ่งหวังที่จะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนทุกภาคส่วนให้ตระหนักและเห็นความสำคัญของสภาพแวดล้อม ที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของทุกคนบนโลกใบนี้ โดยมุ่งเน้น สี่ ด้าน หนึ่ง การศึกษา สอง สังคมสิ่งแวดล้อม สาม อุตสาหกรรม สี่ นวัตกรรมใหม่ การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักออกแบบรุ่นใหม่ที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์ความต้องการของสังคม ผู้บริโภคยุคใหม่ ผลการออกแบบของทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ยังจะได้ถูกตีพิมพ์เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและภาคอุตสาหกรรมอีกด้วย ส่วนผลงานผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศจะมีโอกาสนำมาผลิตจริงเพื่อสร้างมูลค่าและเป็นผลงานที่สร้างสรรค์โดยเยาวชนไทยอย่างแท้จริง
คะว่า
ครับ
มองบทบาทของเยาวชนหรือว่ากลุ่มรุ่นใหม่อย่างไรในการพัฒนานวัตกรรมตรงนี้ค่ะ
ก็ผมว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้มีความมีความที่จะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยความต้องการของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยในในแง่ของผลิตภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะฮะเราก็เลยอยากให้เหมือนกับว่าผลิตภัณฑ์ในในรอบนี้ ในการดีไซน์ อินโนเวชันต่างๆของ packaging เนี่ยต้องจอบตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เพราะว่า เขาคำนึงถึงไม่ใช่แค่ คุณภาพหรือ quality ของ Product แต่ว่าความลึกซึ้งของ Product เป็นมีที่มามี story ต่างๆ แล้วก็ Product จะต้อง sustainability นะครับทำมาจาก clean energy ต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ ในในในเจนสมัยใหม่จริงๆครับ
ทำไมถึงต้องเป็นหกหน่วยงานที่ผนึกกำลังจัดการแข่งขันลีกใหญ่ระดับชาติในครั้งนี้คะ
เพราะว่าหกหน่วยงานที่เรียนมาเนี่ยคือต่างทั้งทางมหาลัยแล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขามี expertise นะครับมีความเชี่ยวชาญในแต่ละอย่างนะครับซึ่งซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเด็กๆน้องๆนี่ที่จะที่จะได้ความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะทำให้ ตัว innovation หรือ quality หรือตัว product ต่างๆในแง่ของดีไซน์ด้วยน่าจะออกมาได้ดีเพื่อแข่งขันในระดับ global ได้ครับ
ค่ะขอถามทาง เอ็น ไอ เอ หน่อยค่ะอ่ากับโครงการนี้เรามีบทบาทยังไงบ้างคะ
ครับ เนื่องจากเป็นการแข่งขันในระดับอุดมศึกษานะครับ เราก็มีความร่วมมือกับน้องมหาลัยทั่วประมาณ ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศนะครับ ในการที่จะเอาเรื่องของการดีไซน์ เรื่องนวัตกรรม เรื่องความยั่งยืนเนี่ยเข้าไปให้เขาได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันด้วยนะครับ จริงๆแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ดีที่เราสามารถที่จะได้มีความร่วมมือกับทั้งนั้น หก หน่วยงานที่มาพันธมิตรร่วมกันนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆเองนะครับ สามารถที่จะส่งน้องๆนักศึกษานะครับ ทั้งระดับปริญญาตรีโทและเอกเนี่ยสามารถมาแข่งขันได้ครับ
ทำไมเราถึงเลือกสนับสนุนกับโครงการนี้อะ
เรื่องของนวัตกรรมเองเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเทคโนโลยีครับ เรื่องของการดีไซน์ และตอนนี้เรื่องของการดีไซน์หรือการออกแบบ เพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องทำแล้วนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นเรื่องของ volunteer หรือเป็นอาสาสมัครเท่านั้น ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนด้วยที่นำมาที่ทางด้านของซูกิชิเองได้ได้มีการเริ่มต้นมา เป็นเอกชนที่มีความพยายามที่จะส่งเสริมเรื่องความยั่งยืนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าการออกแบบเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่เราจะให้ความสำคัญเรื่องนวัตกรรมมากขึ้น
อยากฝากอะไรถึงคนที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้บ้าง
อยากเรียนเชิญนะครับน้องๆที่มีความสนใจเรื่องของการออกแบบ แล้วก็เพื่อสิ่งแวดล้อม เพราะตอนนี้การออกแบบเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์เองต่างๆเนี่ย น้องๆเองที่เป็น Gen Y นะครับหรือ Gen Z เองก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะออกแบบเพื่อให้ตรงตามความต้องการของตัวเองได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ออกแบบเพื่อรักโลกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าพลังของคนรุ่นใหม่เองเนี่ยจะเป็นพลังที่สำคัญมากๆในการมาช่วยในการให้ประเทศไทยเรามีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับ
ขออนุญาตถามทาง Food Enterprise นะคะเอ่อมองเห็นโอกาสจากผลงานที่นักศึกษาจะส่งเข้าแข่งขันอย่างไรบ้างคะ
เอ่อจริงๆเอ่อเมื่อสักครู่เล่าไปแล้วเนาะว่าเอ่อตอนนี้มันก็มีโอกาสมาพร้อมๆกับความท้าทายตามกระแสความต้องการของผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่น้องๆจะเอ่อใช้เวทีนี้เนี่ยเป็นเอ่อ อีกอีกกลไกหนึ่งที่จะทำให้น้องๆเองเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็ทำงานที่ตอบโจทย์เอ่อของไม่ใช่แค่ตลาด ในประเทศไทยหรือซูกิชิเองตอบเทรนด์โลกด้วยนะคะแล้วก็จะได้เป็นการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาต่างๆที่จะเมื่อเรียนจบออกไปนะคะเพราะเมื่อกี้จากที่เราฟังแล้วเนี่ยตามไทม์ไลน์เนี่ยก็จะมีน้องๆจะได้ลองทำจริงนะคะแล้วก็คนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ผลิตจริงด้วยเพราะก็คิดว่าเวทีนี้จะเป็นโอกาสของเขาที่จะได้ฝึกทั้งความคิดสร้างสรรค์นะคะฝึกการทำงานร่วมกันนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะ cross มหาวิทยาลัยกันนะคะแล้วก็ทำให้ อุตสาหกรรมอาหารของประเทศเนี่ยนะคะพัฒนาเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืน
อย่างบรรจุภัณฑ์ที่ตอบโจทย์นะคะจะมีลักษณะอย่างไรในมุมมองของ Food Enterprise อะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคก็มีความเยอะนะคะคือเยอะคือต้องการต้องการอะไรเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งบางคนอาจจะใส่ใจสิ่งแวดล้อมบางคนอาจจะคือทั้งรักสุขภาพรักสิ่งแวดล้อมมันมันมันมาร่วมกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะมันก็จะเป็นอะไรที่ไปตอบโจทย์ของผู้บริโภคแล้วก็ การที่จะพัฒนาสิ่งใหม่ๆขึ้นมาให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆก็ต้องศึกษาเทรนด์ต่างๆนะคะแล้วก็ การ ออกแบบอย่างยั่งยืนเนี่ยมันต้องดูทั้งในเรื่องของวัสดุเรื่องของดีไซน์เรื่องของทุกๆอย่างมันก็จะเป็นการผสมผสานในองค์รวม
ถามทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับเอ่อมองว่าโครงการเนี้ยครับจะมีผลกระทบระยะยาวกับชุมชนแล้วก็สังคมอย่างไรบ้าง
ครับ <coughs> ขออภัยนะครับ สำหรับสำหรับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เหมือนที่เขาบอกนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรนะครับโดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันนะครับเราจะเน้นเกษตรสุขภาวะ นะครับแล้วมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยก็จะอยู่กับชุมชน นะครับเพราะนั้นเรื่องของการผลิต หมอแม่โจ้จัดการให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราพยายามเน้นนะครับนักศึกษานอกจากการผลิต เราก็มาในเรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของการแพคเกจจิ้งนะครับพวกนี้ เพื่อที่จะให้ อาหารของเราเนี่ยนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราทำได้สุดท้ายก็คือรายได้เราจะลงไปสู่ชุมชน นะครับเพราะว่าเราเน้นเครือข่ายชุมชนครับ
อย่างโครงการเนี้ยครับกระตุ้นการศึกษายังไงบ้างครับ
กระตุ้นภาคการศึกษาแน่นอนครับ ของเราเนี่ยเหมือนได้บอกว่าการเกษตรเน้นการผลิต นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่นักศึกษาจะต้อง ศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็คือในเรื่องของการตลาด และในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ นะครับใครจะรู้ที่ใครจะรู้ใจวัยรุ่นเท่ากับวัยรุ่นเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น การแข่งขันครั้งนี้นะครับน้องๆมหาลัยแม่โจ้เนี่ยเข้าแข่งขันแน่นอนนะครับเพราะเขาคือวัยรุ่นแล้วตลาดของซูกิชิคือตลาดวัยรุ่นครับผม
ค่ะขอถามทางมหาลัยเกษตรบ้างนะคะ
ครับผม
ค่ะโครงการนี้มีเป้าหมายสำคัญยังไงกับอ่า อ่าเชิงนวัตกรรมของมหาลัยบ้างค่ะ
คือนอกเหนือจากนวัตกรรมแล้วนะครับ ผมอยากมองให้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  beyond ไปนิดหนึ่งนะครับ นิสิตนะครับจะมีโอกาสได้ เอาองค์ความรู้ต่างๆ ที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนนะครับ มาทดลองจริงจากนอกห้องเรียน สิ่งที่ตามมาก็คือว่าตัวผลิตภัณฑ์เองก็ตามเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสที่จะใช้จริงจากหน่วยงาน partner เราทั้งหกหน่วยงานเนี่ยมาช่วยทำให้เกิดใช้งานจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นในภาคอุตสาหกรรมหรือภาครัฐก็ตามนะครับ อันนี้เป็นนวัตกรรมที่สามารถจะใช้ได้จริงที่เรามองเห็นนะครับ อันนี้
ค่ะทางมหาลัยมองเห็นโอกาสอ่าอะไรจากโครงการระดับชาตินี้บ้างคะ
ก็อันนี้เป็นการเรียนรู้ร่วมกัน เป็นความร่วมมือร่วมกันนะครับ เกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่บูรณาการทุกศาสตร์ร่วมกัน เรามองว่าเราจะเติมเต็มในส่วนที่ partner เราขาด แล้วเราก็จะมีโอกาสเรียนรู้ในสิ่งที่เราขาด
ค่ะขออนุญาตต่อที่มหาลัยกรุงเทพนะคะเอ่อมีแนวทางอย่างไรในการต่อยอดผลงานจากโครงการนี้สู่ระดับชาตินะคะ
คือทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพเองเนี่ยเรามีความถนัดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วรวมทั้งในเรื่องของด้านของบริหารธุรกิจนะครับเรามีความเชื่ออย่างยิ่งว่า อาหารเนี่ยเป็นจุดสำคัญของประเทศแล้วก็เป็นจุดที่น่าจะทำให้ สร้างความแข็งแกร่งและเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาลักษณะของการที่ทำให้ธุรกิจอาหารของเราเนี่ยไม่ได้เพียงเพียงแค่ว่า จากคุณค่าที่เรามีอยู่แล้วในเรื่องของความพิเศษของทั้งความ material ของไทยหรือแม้กระทั่งในวิธีการในการที่จะปรุงรสของอาหารไทยแล้วเนี่ยการนำความคิดสร้างสรรค์หรือการนำเอามุมมองทางธุรกิจเข้ามาในการที่จะต่อยอดหรือสร้างทำให้เกิดความธุรกิจที่มีการรักษาความยั่งยืนได้และเป็น global ได้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สร้างโอกาสนะฮะไม่ใช่เพียงแค่สำหรับนักธุรกิจหรือว่าเยาวชนรุ่นใหม่ของไทยอย่างเดียวแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเปิดโอกาสในการที่ขยายในเชิงเศรษฐกิจของระดับโลกให้กับประเทศได้ครับ
ก็แปลว่าทำให้มีการเชื่อมโยงกับแนวคิดของความยั่งยืนในในของมหาลัยด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทราบอยู่แล้วว่าณตอนนี้ในขณะที่เราเป็นประเทศที่ผลิตอาหารจำนวนมากเราก็สร้างขยะจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราสามารถนำเอาตัว วิธีคิดหรือนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาในการที่พัฒนาสิ่งต่างเหล่านี้ได้รวมทั้งการสร้างทัศนคติให้กับผู้บริโภคยุคใหม่ได้นะครับก็จะทำให้เราเอง ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราอาจจะประสบความสำเร็จในด้านของเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่ว่าในการที่จะทำให้สังคมที่น่าอยู่ของเราหรือเป็นสังคมที่มั่นคงของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตไปได้ด้วยกันครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากโครงการดีๆแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ท่านฝากปิดท้ายก็ได้ค่ะ
ครับ ก็ ซูกิชิเองเนี่ยเราก็ พูดง่ายว่า เราเป็นเราไม่ใช่แค่เป็น บริษัทที่เป็นร้านอาหารนะครับเราก็คิดว่าเรามี Product ที่ต่อยอดไปไปถึง retail ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็อยากให้น้องๆได้ได้เห็นว่า เด็กไทยรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะใส่ความคิดแล้วก็ใส่ innovation ต่างๆเพื่อแข่งขันในระดับโลกได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากให้สนับสนุน รุ่นใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามา จอยในโปรแกรมนี้เพื่อที่เราคิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยเราเองเพื่อที่เราจะได้เอา ingredient ต่างๆวัตถุดิบที่เรามีที่เราดีในประเทศเนี่ยสามารถที่จะให้ต่างประเทศแล้วก็ไปถึงระดับโลกได้เห็นรวมถึงแน่นอนครับว่า packaging เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ Product เนี่ย สามารถที่จะไปได้ไกลขึ้นเราก็เลย มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ด้วย partner ที่แข็งแกร่งแล้วก็ ทั้งหมดที่เราร่วมด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะทำให้ Product เนี่ยไปได้ไกลครับ ขอบคุณครับ
อันนี้แล้วก็บทบาทของซูกิชิครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆซูกิชิเนี่ยเราก็เติบโตมาจาก เอส เอ็ม อี นะฮะ กว่า ยี่สิบห้า ปีที่ซูกิชิก่อตั้งมาตั้งแต่สาขาแรกเนี่ย เราก็มองว่าคือเราเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เป็น chain restaurant นะครับที่เรามีไม่ใช่แค่เป็นอาหารเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะครับเราก็คิดว่าเราน่าจะเป็น chain ที่หลากหลายที่มีอาหาร หลายๆประเภทนะครับแล้วก็เราก็มีการ เติบโตต่อเนื่องนะครับจากหลายๆแบรนด์ที่เราก่อก่อสร้างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคือกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเราก็ถือว่าเราเป็น expert เรื่องของไม่ใช่แค่ ตัวอาหารที่เรา deliver ให้กับ ลูกค้านะครับแต่เราก็ เก่งในเรื่องของ retail ที่เป็น product ที่จะสร้าง มูลค่านะครับสำหรับ ลูกค้าที่สามารถที่จะซื้อใน retail แล้วก็สามารถ export ไปต่างประเทศได้ นะครับอันนี้คือ จุดมุ่งหมายที่ ซูกิชิเราเองเนี่ยอยากจะตั้งเป้าให้ เป็นเป็น global brand นะครับที่ ลูกค้าได้ได้รู้จักเพราะว่าเราก็ได้ออกในงาน THAIFEX มาประมาณ สี่ ปีแล้วนะฮะแล้วก็ จาก inquiry ต่างๆหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยเขาก็มองว่าเอ้ย product ที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะจุดประกายโปรเจกต์นี้นะครับที่เอา ingredient ที่เป็น localization ที่ดีของบ้านเราเนี่ยเอามาทำเป็น product ที่มาพร้อมกับ quality innovation story ต่างๆโดยเอาไอเดียของเด็กรุ่นใหม่ ของบ้านเราเนี่ยเอามาใส่เพื่อที่ทำให้ ตัว Product ตัวนี้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แล้วก็ไม่ใช่แค่เทรนด์ในประเทศ ซูกิชิเองเนี่ยเรา ค่อนข้างที่จะพูดง่ายๆว่าเราจับเทรนด์ ในแง่ของร้านอาหารของต่างประเทศนะครับค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจว่า เทรนด์ที่ต้องการของลูกค้าในประเทศหรือต่างประเทศเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราก็จะเอาเทรนด์ตรงนี้มาใส่ใน Product แล้วก็จากที่ Facility ที่เรามีมาตรฐาน สำหรับผลิต เกี่ยวกับแล้วก็มีมาตรฐานเรื่องของ ไอ เอส โอ ต่างๆ หรือฮาลาลที่เดี๋ยวนี้ต่างประเทศที่ต้องการที่จะสำหรับ Export นะครับเราก็ตรงนี้เราก็มีมุ่งมั่นที่จะทำแล้วเราก็มองว่า Packaging เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าจากที่ ผมเองเนี่ยได้ไป เห็นจากต่างประเทศอย่างยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ใส่ใจกับ product marketing หรือ packaging ตัวนี้ค่อนข้างเยอะมันจะทำให้ value ของ product เราเองเนี่ย สามารถที่จะทำให้ต่อยอดแล้วก็ทำเป็นเป็นที่รู้จักได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านเราเนี่ยผมว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยยังขาดเรื่องของ Product Marketing ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเป็นที่มาว่าโปรเจกต์นี้น่าจะเป็น จุดเริ่มต้นนะครับ ที่จะช่วยทั้ง เอส เอ็ม อี แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆ ที่จะมี inspire ที่จะทำเรื่องของโปรเจกต์แบบนี้เพิ่มขึ้นทำให้ Product นี้มี story และทำให้ มัน added value ได้มากขึ้น เลยเป็นที่มาที่เป็น Pack to the Future ในในโปรเจกต์นี้ครับ
ความคาดหวังของโปรเจกต์นี้ครับเป็นไงบ้างครับ
คือเรามองว่าตัวโปรเจกต์เนี้ย จะทำให้ Product เนี้ยไปได้ไกลนะครับ ไปถึงระดับ global อย่างที่เรียนให้ทราบคือ ไม่ใช่แค่ Product ที่ดีนะครับแต่ว่าเราเราต้องใส่หลาย ๆ อย่างเข้าไปในตัว Product ด้วยโดยเฉพาะ Packaging ที่สะอาดแล้วก็มาจาก แหล่งที่มาที่การผลิตที่ทำให้ คนรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขา perceive ว่า ไม่ใช่แค่ อาหารที่อร่อยหรือ Product ที่มี Quality เขาต้องการรู้ว่า เรื่องของ waste ของของตัว Packaging เนี่ย ในการผลิตหรือในการที่จะย่อยสลายต่อไปเป็นมันมันมีความสะอาดแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้ โลกเข้าสู่เรื่องของ ตระหนักเรื่องของ อี เอส จี นะครับ แล้วก็ทุกหน่วยงานหรือ globally เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับ พลังงานสะอาดในการผลิต แล้วก็เขาก็พยายามจะลดเรื่องของคาร์บอนนะครับ เราก็เลย ต้องอยู่ในเทรนด์ตรงนี้ด้วย เพราะว่าการที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้เนี่ยเราก็คิดว่า Packaging ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องอยู่ใน process นี้นะครับ เราก็เลยมองว่าตัว process เนี้ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่จะทำให้ มุมมองหรือ mindset ใหม่ของเด็กรุ่นใหม่เนี่ย การที่จะดีไซน์อะไรที่จะใส่ Product ที่ดี ก็ต้องดูเรื่องของ Packaging ตัวนี้ด้วย เพราะว่าจากที่เรียนให้ทราบคือที่เราเชิญ หก ทั้งหมด หก หน่วยงานเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย เพราะว่าแต่ละหน่วยงานเขาก็จะมีเรื่องของ expertise นะครับ ที่จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันครบมิตินะครับ เพราะว่าตัวตัว packaging เนี่ยมันต้องเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ ใส่เป็นกล่องหรือเป็นอะไรที่อะไรก็ได้แล้ว เราก็ต้องมองว่าเออต้องมันต้องมาตั้งแต่การดีไซน์ การยั่งยืน sustain การใส่เรื่องของ Story ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญว่าที่มาที่ไปต้อง trace back ได้ แล้วก็ มาจากสิ่งที่รักโลกนะครับ อันนี้คือเป็น key สำคัญเลยที่ที่จะทำให้ Product ปัจจุบันเนี่ย เติบโตได้ดี รวมถึงอันเนี้ยสิ่งที่สำคัญสุดคือ affordability นะครับ คือการดีไซน์ที่สำเร็จที่ success จริงๆเนี่ยมันต้องมาพร้อมดีไซน์แล้วก็เป็น affordable ด้วย ไม่ใช่ แพงเกินไปนะครับ จนจับต้องไม่ได้ แล้วก็รูปลักษณ์น่าซื้อน่าน่าที่จะ เห็นแล้วเนี่ย ดูแล้วน่าจะสบายตาแล้วก็ปลอดภัย อันนี้สำคัญที่สุดครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ คนที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ได้ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ก็ในรายละเอียดจริงๆเราก็ เอ่อ welcome นะครับ คือเราเราอยากให้นักศึกษาหรือเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่ที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเนี้ยอยากให้สมัครเข้ามาจริงๆเอ่อเรื่องของ criteria เนี่ยเราไม่ได้มีกำหนดค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็อยากให้เข้ามาแล้วมาพร้อม innovation แล้วก็ความคิดใหม่ๆนะครับทำให้ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะ ดีไซน์ได้เต็มที่แล้วก็อยากเปิดกว้างตรงนี้ครับ
โอเค อยากอยากเอ่อขออีกทีหนึ่งได้ไหมคะอยากทราบว่าการเติบโตของซูกิชิในปัจจุบันเนี่ยในเอ่อธุรกิจการแข่งขันอาหารนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ คือจริงๆซูกิชิเราก็เติบโตมา เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เติบโตแบบหวือหวานะครับจากอย่างเช่นอย่างปีนี้เราในครึ่งปีแรกเราก็เติบโตจากปีที่แล้วประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็คิดว่าเราจะมีแบรนด์ใหม่ๆในปีนี้เพิ่มขึ้นรวมถึงแฟรนไชส์ที่เราจะเป็นรูปแบบแฟรนไชส์ที่เราจะขยายมากขึ้นนะครับก็ก็จะคิดว่าในปีนี้เราน่าจะในภาวะที่เศรษฐกิจมีความท้าทายแบบนี้นะฮะเราก็คิดว่าน่าจะเติบโตได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะไม่ได้สูงมากเพราะว่า ปีนี้มันก็จะมีความผันผวนนะครับของทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบ ที่มันยังมีเรื่องของราคาที่ยังค่อนข้างที่จะไม่ stable นะฮะเราก็เลยคิดว่าอันนี้ปีนี้เราก็ยังมีการเติบโตอยู่ แต่ว่าเราก็เราก็ต้องระมัดระวังในการคุม cost ต่างๆ แล้วก็ เรื่องของการ manage ภายในเรื่องของ supply chain ที่ตอนนี้เราก็ควบคุมได้ดีขึ้นนะครับก็ก็เป็นปีนี้ที่ที่เราวางแผนในการในการ manage ในเครืออยู่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวขอ insert นิดนึงนะคะ
ได้ครับ